สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนู สลัดผักผลไม้รวมค่ะ กับน้ำเต้าหู้อุ่นๆกับอากาศฝนตกเย็นสบาย วันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ มีผักอะไรก็ตามใจเราชอบเลยค่ะ ปกติแล้วจะทำเป็นมื้อเย็นค่ะ แต่วันนี้อากาศฝนตก ที่เพชรบูรณ์ฝนตกทั้งวันค่ะ อืม น้ำสลัดเข้มข้น บางทีเราก็เบื่ออาหารนะเนาะ หาอะไรกินง่ายๆมีอะไรอยู่ในตู้ก็กินไปค่ะ ผักรวม มีมันม่วง แอปเปิ้ล แล้วก็มีธัญญาหาร ธัญพืช ข้าวโพด ลูกเดือย องุ่น แครอทหั่นฝอย กะหล่ำม่วง แก้วมังกรค่ะ แล้วก็มีผักสลัด ผักกาดออร์แกนิก ทำกินเองได้สบายๆที่บ้านได้เลยนะคะ น้ำเต้าหู้อุ่นๆ วันนี้เป็นเมื่อยเมื่อยง่วงๆ พอตื่นเช้า มีลูกค้านัดทำผมแต่เช้าค่ะ บวกกับอากาศฝนมันตก ตั้งแต่เมื่อคืน อากาศดีมาก มันม่วงทำให้อิ่มท้อง คนสมัยก่อนชอบเอาไปเผา น้ำสลัด ข้นมากค่ะ น้ำสลัดซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ หรือว่าใครจะไปซื้อที่โลตัสก็ได้ค่ะ ผักสลัด ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผักอันไหนที่ไม่ชอบก็ตัดออกได้เลยค่ะ หรือถ้าใครรักสุขภาพ จะทำไว้ทานช่วงเย็น หลังออกกำลังกายก็ได้ หรือก่อนออกกำลังกายก็ได้ เป็นอาหารลดความอ้วนได้เลยค่ะ น้ำเต้าหู้ ใครดื่มได้ทุกวัน จะมีประโยชน์มาก แล้วค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ใครชอบอาหารประเภทนี้ จะทานเวลาไหนก็ได้ ทำทานแบบง่ายๆที่บ้าน มีผักอะไรก็ หั่นหั่นหั่นล้างให้สะอาดแล้วก็ เติมน้ำสลัด ทำทานที่บ้านได้ค่ะ อีกอย่างดีต่อสุขภาพ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ